ต่อไปคุณเครือแก้ว กราบเรียนถามอาจารย์ขอถามสะเดาขี้เหล็กหนานเฉาเหวยมีรสขมฤทธิ์ร้อนจะนำมาสกัดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นอีก7ชนิดได้ไหมคะได้ไอ้ขมเนี่ยมันเป็นร้อนดับร้อนส่วนใหญ่มันดับร้อนได้สรุปแล้วถ้าจะพูดให้ง่ายขมมันคือฤทธิ์เย็น นะถ้าจะพูดให้ง่ายมันเป็นร้อนดับร้อนก็คือเย็นนั่นแหละนะขมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นจะกลั่นนะจะนำมาสกัดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นอีก7ชนิดได้ไหมได้นะ ถ้าให้ดีเนี่ยเอาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนโดยตรงด้วยก็จะดีเช่น ตะไคร้ ข่าอะไรขมิ้นอย่างเงี้ย มันมีอะไรสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเยอะแยะขมิ้นขิงข่าตะไคร้กะเพราโหระพากระเทียมกระชายนะพวกนั้นน่ะ เนี่ยอาจารย์แนะนำนั้นน่าจะหาง่ายนี่ตะไคร้นี่หาง่ายอยู่ข่าก็หาง่ายอะไรอีกที่หาง่าย กะเพราโหระพากะเพรานี่ก็หาง่ายโหระพาก็หาง่าย จะใช้พวกนี้ด้วยก็ได้นะจะใส่พวกฤทธิ์ร้อน อ๋อเขาจะบอกว่าพวกฤทธิ์เย็น7ชนิดอยู่แล้วแล้วจะเอาขมตัวนี้เข้าไปขมตัวนี้มันเป็นร้อนดับร้อนน่ะนะ ให้ขมพวกนี้เนี่ยเป็นฤทธิ์เย็นใน7ชนิดนั้นด้วย นะถ้าจะสกัดนี่คือ7สมุนไพรฤทธิ์เย็น7ชนิดถอดออกไปอีก3แล้วใส่ขมพวกนี้เข้าไปด้วยได้เลย ถ้าจะใส่ถอดออกไปฤทธิ์เย็นตัวอื่นๆก็ถอดออกไปอีก3แล้วใส่ตัวนี้เข้าไป ก็จะเป็น7นะก็ไปเป็น7ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นหรือเราจะใส่ฤทธิ์เย็นทั้งหมดแล้วใส่อีก3ตัวเข้าไปก็เป็น10มันก็ไม่มีปัญหาใส่เข้าไปอีก3ตัวเนี่ยสรุปแล้วสมุนไพรฤทธิ์เย็น7ที่มีอยู่แล้วก็ใช้เหมือนเดิมได้ แล้วใส่สะเดาขี้เหล็กนั้นเฉาเหวยเข้าไปอีกเป็น10ใช่ไหมแล้วให้เติมสมุนไพรฤทธิ์ร้อนตัวอื่นไปอีก3เช่นตะไคร้ กะเพรา นะตะไคร้ ข่ากะเพราโหระพาอย่างนี้เป็นต้นนะเติมเข้าไปได้เลย นะอาจารย์ว่าตะไคร้ข่าน่าจะหาง่ายตะไคร้ข่า กะเพรา นะกะเพราอาจจะหายากโหระพาน่าจะหาง่ายกว่า นะเอาโหระพาก็ได้ ตะไคร้ข่าโหระพานี่ก็จบแล้วนะที่กรุงเทพจะหาง่ายที่พูดนี่คือพูดที่กรุงเทพนะเขาหาง่ายกันอาจจะไม่พูดตัวอื่นที่มันหายากไปดูสมุนไพรที่ร้อนที่เราหาได้ตัวอื่นๆที่ร้อนเด่นๆนะใส่เข้าไปเลย ร้อนเด่นๆเนี่ยใส่เข้าไปอีกสัก3ตัว นะสัดส่วนพอๆกันได้เลยเราจะใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็น10ตัวก็ได้ใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อน3ตัวก็ได้ นะหรืออย่างที่ว่าเนี่ยนะสมุนไพรฤทธิ์เย็น7ตัวแล้วบวกขมเนี่ยเป็นร้อนดับร้อนเนี่ยอีก3ตัวใช่ไหม สมุนไพรฤทธิ์เย็นชัดๆ7ตัว บวกร้อนดับร้อนอีก3ตัวก็คือขมนี่แหละขมมันก็คือร้อนดับร้อนหรือคือเย็นชนิดหนึ่งอีก3ตัวแล้วบวกสมุนไพรฤทธิ์ร้อนไปอีก3ตัวจบเลยมันจะสมดุลเลย นะอาจารย์ว่าสัดส่วนนี้ได้เพราะว่าทดลองแล้วสัดส่วนนี้ได้ นะมันจะสมดุลทั่วไปแล้วคนไปใช้ก็ไปปรับอีกทีหนึ่งนะหนึ่งถ้าใช้โดยตรงเลยก็ดีก็จบเลยถ้าใช้โดยตรงแล้วรู้สึกมันยังไม่ดีถ้าใช้แล้วยังไม่ดีก็ให้เขาปรับอีกทีหนึ่งตามสูตรที่อาจารย์ว่าได้เลยนะ อ้าวต่อ คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ จะออกฤทธิ์ได้ดีและมีประสิทธิภาพถ้าใจไร้ทุกข์ใจดีงามค่ะใช่อันนี้คือศีลที่สมบูรณ์เลย ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นน้ำพุทธคุณให้ใจสงบร่มเย็นและเบิกบานค่ะถูกต้องตัวนี้ คุณอาภรณ์เสนาทิพย์ หลังฉีดวัคซีนจะเป็นอาการร้อนเย็นพันกันจากการสังเกตหลายคนพูดกัน อันนี้ก็ได้ข้อมูลมานั่นแหละถึงใช้ร้อนเย็นผสมกันได้บางทีมันร้อนร้อนหนาวหนาวไงมันเป็นร้อนเย็นพันกันบางทีก็โอ้ปวดก็เมื่อยเนื้อตัวแล้วก็ร้อนร้อนหนาวหนาวมันจะเป็นร้อนเย็นพันกันเราใช้ร้อนเย็นผสมกันแก้ได้ นะได้ เฟซบุ๊กกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมคุณ ณัฐ จรัสรัตน์วัฒนา กราบคารวะอาจารย์หมอหนูฟังแล้วเข้าใจค่ะ พยายามละเลิกอยู่ค่ะสิ่งที่ทำได้คือใจต้องสู้ค่ะดีลดละเลิกกิเลสนะลดละเลิกกิเลสที่ติดสิ่งที่ไม่ดีไปเป็นลำดับลำดับแม้แต่สิ่งที่ดีเราก็ไม่ติดแต่เราอาศัยอย่างไม่ทุกข์นะดีไหนทำไม่ได้ตัดไปเลยไม่ติดดีไหนทำได้ก็อยากแบบไม่ทุกข์นะอยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทำให้ดีเต็มที่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะยินดีเท่านั้นตามกุศลเราและคนที่เกี่ยวข้องไม่ต้องไปอยากได้มากกันนั้น นะเราก็ผ่องใสที่สุดนะภาคเพียรไปนะดี YouTube หมอเขียวทีวีสำรองค่ายสุขภาพออนไลน์ คุณลานวัด กราบคารวะอาจารย์ครับติดตามฟังรายการธรรมะพาพ้นทุกข์เกือบทุกวัน ตอนนี้ประมาณ3เดือนแล้วทุกข์ใจลดลงกว่า 30% ดีมากดีมากเลยดีมากๆนะถูกต้องและถูกทางเลยทำต่อไปเลยทุกข์ใจลดลงกว่า 30% เวลาเจอเหตุการณ์ไม่ถูกใจพบว่าทุกข์น้อยลง เพราะมีปัญหามากขึ้นครับสาธุครับนะอ๋อเพราะมีปัญญามากขึ้นโอ้โทษทีโทษทีอ่านผิดเห็นไหมล่ะนะมันอ่านผิดได้นะคนเราพลาดได้นะ พบว่าทุกข์น้อยลงเพราะมีปัญญามากขึ้นครับนี่เวลาเจอเหตุการณ์ไม่ถูกใจนะพบว่าทุกข์น้อยลงเพราะมีปัญญามากขึ้นครับสาธุครับดีมากถูกต้องแล้วเอาไปปฏิบัติแบบนั้นแหละแบบที่ทุกข์ลดลงนั่นแหละนะใช้ปัญญาให้ทุกข์ลดลงนั่นแหละถูกต้องแล้วนะอันนั้นนะชีวิตจะพ้นทุกข์ยั่งยืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันจะผาสุกที่สุดในโลกเลยดีดี นะนี่ได้ประโยชน์อย่างนี้ก็ดีละนะแม่อาจารย์ก็มีกำลังใจนะเนี่ยนะ มีกำลังใจในการอาจารย์กับทีมงานก็ มีข้อมูลมีพลังนะที่จะช่วยพี่น้องมีกำลังใจ เมื่อมีคนได้ประโยชน์มันเสริมกำลังใจกันนะไม่ใช่ไม่เสริมนะคนได้รับประโยชน์ก็นารายงานเข้ามามันก็เสริมกำลังใจกันนะเสริมกำลังใจอาจารย์เสริมกำลังใจทีมงานนะเสริมกำลังปัญญาด้วยนะทั้งกำลังใจกำลังปัญญากำลังบารมีร่วมด้วยมันจะเสริมกันรายงานข้อมูลเข้ามานั่นแหละท่านใดได้รับประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนหรือมีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาเนี่ยเป็นการเสริมพลังกัน ให้ได้เกิดประโยชน์นะ อันนี้ดี